เล่าความรู้สึกแบบวันนี้มาเปิดตัวหนังเลิศ
ครับ
ก็
ดี
ดีใจมาก
อย่างแรกเลยรู้สึกเป็นเกียรติมากที่
ใช่
แป๊บ
ได้
ครับผม
นึงนะคะเด็กๆอินเสิร์ตไปก่อนนะ
เรียกมาเป็นตัวแทนจากหมอน้ำนะ
ใช่ครับผม
ก็ครั้งแรกเลยที่ได้มางานแบบเป็นแบบนี้เพราะ
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลย
เนาะ
ว่าจริงๆก็ติดตามอวตารมาตั้งแต่เด็กๆกันได้แล้วใช่
ใช่คือชอบมากแล้วก็ติดตามมาทุกภาคเลย
ใช่
ก็รู้สึกว่าภาคนี้น่าจะมีอะไรพิเศษแล้วก็น่าดูมากๆครับผม
แอคชั่นมันมากขึ้นยิ่งใหญ่มากขึ้น
วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของ
เป็นสีฟ้าแน่นอนอยู่แล้ว
เผา สีฟ้าก็เผาน้ำอยู่แล้วครับใช่
หมอน้ำ
ซึ่งเราก็จะกระโดดลงน้ำโชว์
ใช่แล้ว
กระโดดใช่คำตอบนี้แหละ
ชุดนี้
เดี๋ยวต้าจะโชว์ซิกแพคตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับจะอะไรไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
ไม่แต่ว่าเข้าไปดูข้างในแล้วเป็นไงคะมันแบบว่า
เรียกว่าอลังการมากเลยนะผมเข้าไปดูแบบนี้เหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่ง
ยิ่งใหญ่มาก ใช่เหมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกของหนังอวตารจริงๆเลยครับผม
อยากฝากถึงน้องไปเราต้องมาดูเนาะ
ใช่
ปานา แต่17 ลูก17 ธันวาคม
17 ธันวานี้นะครับผมก็จะได้พบกับความยิ่งใหญ่ของอวตารแล้วนะครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะได้มาเจอกับดินแดนใหม่เผ่าใหม่
ใช่รับรองว่าภาคนี้เรียกว่า
แอคชั่น
แอคชั่นอะไรมันแน่นอน
ใช่ครับ
อา
ฝากด้วยค่รับ
อ่ะเหตุการณ์
ชีวิตหนูบ้างแขนหนูหายแล้วลูก
ครับ
ไหน
แขน
หายแล้วครับผม
ที่บาดเจ็บ
ก็คือสามารถเต้นได้เหมือนปกติใช่ไหม
เต้นได้นะครับผมแบบพี่เขาก็ได้นะครับเฮ้ย
เฮ้ย ตายแล้ว
จริงๆมันแบบออกแขนออกขาอะไรปกติเลย
ได้แล้วครับผม
ไม่ต้องเป็นแบบเป็นห่วงว่ามัน
นี่
อ๋อ
ได้ปกติแล้วครับผม
โอเคปกติแล้วใช่ไหม
ครับผม
ต้องมีอะไรระวังไหมหมอแบบต้องแบบถ้าเราโผลโลกโผลอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ระวังครับระวังพวกตกหลุมอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับผม
ตกหลุมรักได้ไหม
อุ้ยพี่เพิร์ดอะไรอ่ะ
ตกหลุมรักได้ไหม
ตกหลุมรักได้อยู่
เออ
นี่
ส่งให้แล้วนะ
ไม่มันยังมีความหวาดระแวงไหมคะเวลาที่แบบถ้าต้องเต้นหรือต้องทำอะไร
ต้องแบบกระแทกแรงๆอย่าง
เออกลัว
ครับ
เงี้ย
กระแทกก็ยังมีเสียวๆบ้างครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คือหายปกติแล้ว
ก็แบบตอนถ่ายซีรีส์เวลาจะจับแขนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ต้องระวังมาก
ใช่
เสียวจะหักได้
ผมหักด้านไหนนะพี่
หักด้านนี้
ด้านซ้ายโอ้ขอบคุณมาก ผิดไปหมดเลยนะครับ
เราก็ save น้อง
ก็มี
save น้องใช่ครับเพราะว่าต้องช่วยระวังเขาจะหักเขาเจ็บอีก
โดยปกติจับน้องแรงมากเหรอคะ
ตอนแรกๆก็เล่นก็แบบเหมือนเที่ยวแต่หลังๆมาแบบต้องทะนุถนอมมากขึ้น
เออ
มันเที่ยวยังไงคะมันเที่ยวยังไงคะ
มันเที่ยว
เออ
นะครับ
แต่แซนต้าหน้าหนูแบบสว่างไสวขึ้นเยอะเลยลูก
หน้าสว่างสวยอาจจะเป็นเพราะแฟดเยอะนะครับ
ตัดผมด้วยตัดผมใหม่
ไม่แบบว่า
ผมด้วยใช่
ตัดผมใหม่
คือตัดผมเพราะอะไรคะ
ใช่ครับผม ตัดผมเพราะ
มีซีรีส์
ขัดใจจะเป็นนะไม่ใช่มีซีรีส์ใช่ครับเราก็เข้าบทหนักคือ ก็ต้องเปลี่ยน
ใช่ต้องเปลี่ยน
อ่ะพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นคะทำไมสนั่นโซเชียลขนาดนั้น
ใช่
จริง
คุณจุงใช่ไหมฮะ
คุณจุง CCTV
เขาแอบถ่ายเลย
ชั้น 30ห้อง
ใช่ก็จริงๆก็เล่นกันเล่นปกติอยู่แล้วฮะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ถ่ายลงเลยดิ
ใช่ครับ
แต่คุณจุงเขาแบบเห็นปุ๊บแล้วเขาก็ถ่ายเลย
แต่เล่นเป็น
ก็ไม่รู้ตัวฮะใช่ครับ
ใช่
พี่เพิร์ลรู้ตัวไหมคะว่าโดนถ่ายขนาดนั้น
ไม่รู้เลยผมไม่รู้เลยเพราะผมหันหลังให้จุงอยู่เลย
ใช่
มารู้อีกทีก็เอ๊ะทำไมคนแท็กอะไรใน X เต็มไปหมดเลย
ใช่
เข้าไปดูก็อ๋อคุณจุงนี่เอง
อ๋อ เป็นคนลงนะฮะครับ
ครับ
คือหลายคนก็แบบเอ๊ะก็ปกติต้องเล่น กันขนาดนั้นเลย หรอ เออ
ปกติมากแบบเล่น
ปกติก็เล่นเล่นปกติแล้วครับ
อยากฝากบอกแฟนๆที่คอมเมนต์สนั่นไงบ้างคะกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ก็
ก็เล่นเป็นปกตินะ
จะเล่นอย่างนี้บ่อยๆไหมคะออกสื่อบ่อยๆ
อ๋อสิ
โอ้โห เขินกันเนี่ย
เขินเขิน
ลองเล่นดูลองเล่นดู
เราไม่
ลองเล่นด้วย
แล้วตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลย
เออเดี๋ยวพี่เป็นจุงให้พี่เป็นจุงให้เออ
โอ้โห
เลยงง
โอ้โห
จุงมีเป็นร้อยเลยไหม
ตอนนี้จุงเป็นร้อยเลยนะตอนนี้
คุณเป็นร้อยเลยตอนนี้
โอ้โห เหมือนกัน นะครับ
ก็
ครับ
แต่เราก็สนิทกัน
สนิทมาก
สนิทมาก
ไว้เนื้อเชื่อใจ
คือผมไว้ใจเขาแบบไว้ใจมากคุยได้ทุกเรื่องจริงแล้วก็
ใช่
แบบทำงานด้วยกันแล้วเราเป็นครั้งแรกที่สนิทกันแบบจริงๆครับ
ใช่ คือตั้งแต่มาทำงานด้วยกันเรารู้สึกว่าสนุกทุกวัน
คุยได้ทุกเรื่องแล้วก็ปรึกษากันแบบตลอดเลย
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้ซีรีส์ถ่ายถึงไหนคะ
โอ้ ก็
เยอะมาก
น่าจะเกินครึ่งแล้วตอนนี้
เกินครึ่งเลยครับ
ใช่ครับก็เร็วๆนี้ก็น่าจะได้ติดตามกัน
ใช่ครับต้นปีหน้าก็น่าจะได้รับชมกันแล้ว
ใช่ครับ
สองเรื่องเลยมีทั้ง Scarlet Heart Thailand แล้วก็มีรักลวงโลกครับ
อืม รักคุณเท่าโลกของพี่เชอร์ครับ
ที่ถามกีฬาสี
โอลิมปิก
เตรียมตัวกันไงบ้างแขนขาต้องระวังกันนะ
ก็
ไม่ ก็จริงๆก็มีเรียกว่าฟุตบอลนะฮะ
ยังมี ใช่
วางแท็กติก
เทคนิคเป็นวางแผน
เป็นวางแผนอยู่เพราะว่าจริงๆทีมผมก็ย้ายสีครั้งแรก
ใช่ อืม
เป็นสีดำด้วยกันทั้งคู่ครับเพราะปีแรกก็อยู่สีขาวกันมาแล้วปีนี้เราย้ายฝั่งเป็นสีดำก็มีเตรียมตัวอยู่เพราะว่าเจอเพื่อนใหม่
ใช่ ใช่ อืม
หลายๆคนแล้วก็
ก็ต้องมีการปรับแผนกันหน่อย
ปรับแผนกันหน่อย
ใช่ครับ
ก็มีเตรียมโชว์มีอะไรส่วนใหญ่จะเน้นไปทางโชว์เพราะว่ากีฬาจะเน้นดูครับไม่ค่อยออกแรงอะไร
กลัวใครที่สุดเลย
กลัวใครเหรอ
ยำเกรง
ทีมไหนในทีมทีมตรงข้ามอ่ะ
ในทีมนะทีมตรงข้าม
อยู่ข้าง
ทีมตรงข้ามน้องโฟร์แล้วกัน
ฟุตบอล
ใช่เขาเก่งมาก
อ่ะ จริงเหรอ
ตับทีงงไปเลยอ่ะ
นี่
อันนี้คือสายฟุตบอลใช่ไหม
หลบแบบดิจิตอลเหรอ
นี่ เลี้ยวไปซ้ายไปโค้ชไปขวาอะไรอย่างนี้
ครับ
หลบเก่งหลบเก่งโค้ช
เก่งเขาเป็นแบบนักกีฬามาก่อนเขาก็เตะบอลเก่ง
น่ากลัว อืม
เพราะตอนแรกเห็นบอกว่าตอนนี้ในค่ายเขาไม่ได้ซ้อมกีฬากันเขาซ้อม
ครับ
กับ
มุมกล้องกันเหรอคะ
สองมุม
เราซ้อมรักกันครับ
เพราะปีที่แล้วพี่ซีเขาทำไว้ดี
ซ้อม
เรียกว่าใช้หน้าที่ในที่ชอบ
เออ
ครับ
นะครับ
ก็เห็นบางคนก็มีไปซ้อมกีฬากัน
อ่ะ
ครับ
ซ้อมบอลซ้อมบาสกัน
ใช่
เรียกแข่งมุม
ยังไงสิ
นี่ เตะเตะบอล เกี่ยวอะไร
เพราะว่าแฟนๆรอเชียร์เนาะ
ค่ะเดี๋ยวรอวันที่20 นะคะ
ครับ ได้เลยครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เด็กๆมองตรงนะคะ insert ค่ะ
ไหวไหว
แต่ถ้าค่ะ
แขนหายแล้วก็หน้าหายเลย
เกี่ยวแขนกับหน้ามัน